สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของปีที่ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายนะครับ ต้องบอกเลยว่าต้อนรับปีฉลูหรือว่าปี นักษัตรต้องบอกว่าปีวัวนะว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าแหมวันนี้ช่วงเช้าต้องบอกว่าปรับตัวลงมาบนความกังวลนะครับ เรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศรวมถึงมีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทำให้ ผู้คนหรือว่านักลงทุนเนี่ยว่ากังวลว่าเอ๊ะอาจจะมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นก็เลยแบบว่าทำให้เปิดตลาดนะฮะเรียกว่าช่วงแรกนี่โดนขายทำกำไรออกมา กันแบบว่ามากมายนะเรียกว่าทำให้ดัชนีลงลึกไปถึงนะครับเรียกว่า สี่พัน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่แปด จุดนะครับเดินลงไปลึกทีต่อต่อมาก็มี แรงซื้อเรียกว่า เข้ามานะทำให้การปรับตัวลดลงเนี่ยนะถือว่าเป็นการที่บอกว่าภาคเช้าเนี่ยลดลงไม่มากนักนะครับเรียกว่าตลาดหุ้นเนี่ยลดลงเพียงแค่ ห้าจุดสามหก จุดแต่ว่าพอมาเปิดตลาดภาคบ่าย นะครับต้องบอกเลยว่ามีแรงซื้อเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มของพวกพลังงานโดยเฉพาะในส่วนของโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวของเดลต้านะครับเรียกว่าทำให้สถานการณ์ตลาดต้องบอกเลยว่ากลับตาลปัตรนะกลับมาแบบว่า เขียวนะแล้วก็มีแรงเก็งกำไรเนี่ยเข้ามาในหุ้น หลายๆตัวนะมีแรงซื้อกลับคืนขึ้นมานะทำให้ดัชนีวันนี้ต้องถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า แม่เหนือคำบรรยายต้องแบบ เป็น ฤกษ์แห่งความเป็นมงคลนะสำหรับวันแรกของปีนี้ ซึ่งในส่วนของวันนี้เองนะในส่วนของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคนะได้มีการรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศวันนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเรียกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบห้า รายประกอบด้วยผู้ติดเชื้อในประเทศนะหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายแรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานข้ามชาตินะโดยคัดกรองเชิงรุกนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายส่วนผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสู่สถานกักกันนะที่รัฐจัดให้นะสิบหก รายนะแต่ความกังวลต้องบอกเลยว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะก็มีการ ก่อนที่จะมีการประชุมนะครับด้วยว่าออกมาบอกว่าไม่อยากให้มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศนะแต่ขึ้นอยู่กับทุกคนว่าจะอยู่บ้าน สิบห้า สิบสี่ถึงสิบห้า วันนี้ได้หรือไม่นะก็อย่าเดินทางข้ามจังหวัดนะเพื่อความสะดวกในการคัดกรองนะซึ่งในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครก็มีมตินะในการห้ามนั่งรับประทานอาหารที่ร้านให้ขายแบบเทค เทคเอาท์หรือว่าซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับถึงหกโมงเช้าของอีกหนึ่งวันนะในส่วนช่วงต่อจากช่วงหกโมงเช้านะสามารถเปิดขายได้แบบนั่งทานได้ที่ร้านแต่มีมาตรการที่จะเข้มงวดในการเฝ้าระวังนะครับโรคของโควิด สิบเก้า โดยจะมีผลหกโมงเช้าของวันที่ห้ามกราคม นี้เป็นต้นไปด้วยเป็นวันพรุ่งนี้พูดง่ายๆนะแต่ว่ามาล่าสุดนะครับในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีคำสั่งยกเลิกคำสั่งของกทมนะครับแต่ว่าให้แต่ว่าให้สามารถนั่งทานอาหารในร้านได้นะจนถึงสามทุ่มนะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าแหมน่าจะคุยกันสักหน่อยนึงระหว่างท่านระหว่างทางด้านของกทมเองนะกับทางด้านของ นายกเองตรงจุดนี้นะแต่ว่าก็ออกมาล่าสุดมาถือว่าก็ทำให้ดูแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ยืดเวลาขึ้นนะพูดง่ายๆจากเดิมนี่ต้อง ซื้อกลับบ้านนะครับต้องบอกเลยว่า นะซื้อกลับบ้านเนี่ยทุ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าคราวนี้ก็สามารถนั่งทานที่ร้านได้จนถึงสามทุ่มตรงจุดนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต้องบอกเลยว่าทางด้านของฝั่งของภาครัฐเองนี่ก็พยายามที่จะ อารุ่มอร่วยตรงจุดนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของโควิด สิบเก้า หรือการแพร่ระบาดในประเทศเองนะในขณะที่ในส่วนของต่างประเทศวันนี้ทางด้านของก็มีข่าวรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับกำลังที่จะมีการพิจารณาประกาศภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวนะและสามจังหวัดโดยรอบในที่ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของการแพร่ระบาดนะในเรื่องของโควิด สิบเก้า ในประเทศก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันแบบว่าอย่างใกล้ชิดตรงจุดนี้หรือว่าในส่วนของชาวกทมการตอนนี้กลายเป็นบุคคลอันตรายต้องบอกเลยว่าเวลาไปต่างจังหวัดหรืออะไรต้องถูกกักตัว สิบสี่ถึงสิบห้า วันในจุดนี้ซึ่งตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะฮะดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปดจุดสองสี่ จุดเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดแปดเก้า จุดนะครับคิดเป็น หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายเมืองสิ้น แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบจุดหกแปด ล้านบาทนะครับในขณะที่ห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งนะครับตัวของโรงไฟฟ้า จี พี เอส ซี วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเพิ่มขึ้น ห้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น ห้าพันสี่ร้อยสิบเก้าจุดห้าเก้า ล้านบาทอันดับที่สองนะครับเดลต้าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบสอง บาทคิดเป็น แปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น สี่พันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาทหลักทรัพย์ที่สามใน อี เอ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สี่บาท ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น แปดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น สี่พันห้าร้อยสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ล้านบาทหลักทรัพย์ที่สี่นะครับ ไอ วี แอล วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามสิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สองบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมสิ้น สามพันแปดร้อยหกสิบแดจุดห้าเจ็ด ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ห้านะครับวันนี้นั่นคือตัวของปตท.วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงมูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น สามพันหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทนี่คือห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดวันนี้นั้นถือว่าวันนี้เองตลาดหุ้นถือว่าปิดต้องบอกเลยว่าปิดอย่างสวยงามนะครับเพิ่มขึ้นต้องบอกเลยว่าเพิ่มขึ้นไปถึง สิบแปดจุดแปดเก้า จุดหรือว่าทิศทางวันพรุ่งนี้แนวโน้มเป็นอย่างไรมีต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ที่ถือเป็นกูรูประจำรายการกล้วยหอมกูรูช่วงแรกสักครู่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ท่านบก.ประเสริฐ
สวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ครับ
เออเป็นไงกลับมาปีใหม่เนี่ยตลาดหุ้นไทยเป็นไงสนุกสนานดีนะ
โอ้โหเช้าแดงบ่ายเขียว
เออเนี่ย ตลาดหุ้นไทยนี่จะเป็นสากลแล้วนะท่านบก.
อ๋อเหรอครับ
เออ มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วตลาดหุ้นไทยที่เรารู้จักทุกวันนี้
อืม
วอลุ่มเทรด เฉลี่ยจำแสนล้านใช่ไหม
ครับผม
เออแล้วก็ ตอนเช้าลงก็ลงไปในยี่สิบห้าจุดบ่ายบวกได้เนี่ย
โอ้โหเหวี่ยงแบบสวิง
คือถ้าเป็นแต่ก่อนนะตั้งทรงมาแต่เช้าลบไปยี่สิบห้าจุดอย่างเงี้ยโอกาสกลับมาบวก เกือบยี่สิบจุดอย่างเงี้ยหายาก <laughs> แต่ก่อน
โอ้ยากไปแล้วไปรับเอางี้แล้วกันอาจารย์
เออ เพราะว่ามัน มันลักษณะว่า ตัวก็เรียกอะไรแหละ เขาเรียกทรงบ้านทรงเมืองมันเปลี่ยนนะ
อ
ทรงตลาดืก็
ม
อืม วอลุ่มนี่พูดง่ายคือเงินมันเปลี่ยนตลาด แต่ก่อน พูดมาแต่ก่อนเหมือนแก่กันนี่จ้ะ
<laughs>
แต่ก่อนซื้อขายกันหมื่นล้านก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหม
ครับผม
เล่นกันก็เล่นกันเองพวกเราคนไทย กองทุนมีขยุกหนึ่ง แล้วก็มีเฮียนั่นเจนี่ซอนี่เอ่ยชื่อมาก็พักพวกผมทั้งนั้น
<laughs>
เป็นเจ้ามือเป็นเจ้าภาพใช่ไหม
ครับผม
แต่หลังๆนี่มันวอลุ่มเทรดมัน ปาเข้าไปแสนล้านเฮียนั่นซอนี่เจนี่ หรือด็อกเตอร์คนดังคนนี้อะไรเนี่ยมันไปคุมตลาดลักษณะอย่างนั้นไม่ได้
อืม
มติฉันทามติมาเพื่อว่าเอ๊ะกูว่าไม่ไหวนะเนี่ยดูทรง เรื่องของ ไวรัสไวรัสระบงระบาดอะไรกันขนาดนี้เนี่ย เออแล้วล็อกดาวน์นี่โอ้โหมันยี่สิบแปดจังหวัดเนี่ยเอาเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลนี่ก็ตายแล้ว คือถ้าเป็นแต่ก่อนที่ตายตลาดหุ้นไทยเนี่ย
ครับผม
เพราะอะไรว่า มันครอบงำด้วย พูดง่ายว่านักลงทุนท้องถิ่น นักลงทุนท้องถิ่นอย่างที่ผมบอกเลยเฮียนั่นเจ้นี่ ซอนั่นเอาพระบกประสิทธิ์ยกหูไปคุยก่อนเปิดตลาดมันมองไม่ดีกันทุกคนนะพวกนี้ใช่ไหม
<laughs>
แต่ฝรั่งมันบอกเรื่องไงอะมันไม่สน บอกมันก็ฉีดก็ไงวัคซีนอยู่อเมริกาก็ฉีดแล้ว
อืม
อังกฤษก็ฉีดแล้วอยู่ใกล้บ้านเราในสิงคโปร์ฉีดกันจะหมดเกาะอยู่อยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม
อืมครับผม
เออแล้วจะยังไงเนี่ยมันจะระบาดอยู่เฉพาะเมืองไทยหรือยังไง นะฮะแล้วมันก็บอกว่าก็เอาสิลงมานี่จะช้อนให้
<laughs>
เงินมันไหลเข้ามาเนี่ย ใช่ไหม
ครับผม
แล้วสังเกตได้ดีๆมันขึ้นมันขึ้นช่วงบ่ายเนี่ยฝรั่งมันตื่นเงินก็เข้ามาช่วงบ่าย เนี่ยมันมันเป็นลักษณะอย่างนี้แต่แต่ดูทรง ตัวหุ้นที่เทรดที่น่าสนใจ เหมือนคล้ายๆจะกำหนดทิศกำหนดทางระยะนี้นะ
ครับผม
เออ เทรดอะไรบ้างวันนี้ ไฟฟ้า
ใช่ครับอาจารย์วันนี้ลงไฟฟ้า
แต่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่กวาดกันมาหมดนะ มันบอกไส้ในก็ต้องเป็นไฟฟ้าก็เรียกไฟฟ้าทางเลือกนะ
อืม
เอออะไรนะ renewable อะไรของมันนะ เรียกยังไม่ค่อยถูกครับ
<laughs>
ถ้ามันไล่กันทั้งสองสามวันที่เผลอๆอาจจะเรียกถูก <laughs> ตอนตอนนี้เรียกยังไม่ถูก เรียกว่า renewable คือโรงงานไฟฟ้าทางเลือก สังเกตดูไว้เท่าทีที่ volume trade อยู่ตรงเนี้ย จี พี เอส ซี อี เอ Delta นี่มีคุณสมบัติข้อหนึ่งเหมือนกันนะคล้ายกัน คือทั้งหมดเนี่ยมาเกี่ยวดองหนองยุ่งกำลังพัฒนาเขาเรียกว่า เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้ารถไฟฟ้า
อืมครับผม
แบตเตอรี่ไฟฟ้าอันนี้ที่ตรงกัน คือ อี เอ แต่เรารู้อยู่แล้วแต่ทางเฮียสมโภชแกทำอย่างนี้มา
ครับผม
หลักๆคือเฮียสมโภชคือแกบอกพลังงานทางเลือกอย่างว่าอย่างนี้อะไรมาว่ากันไปแต่ว่าหัวใจหลักใหญ่ของเฮียสมโภชเนี่ย อี เอ คือ แบตเตอรี่ไฟฟ้า ใช่ไหม
อืม
จี พี เอส ซี เนี่ยเขาเพิ่งแถลงข่าวก่อนสิ้นปีใหม่เนี่ย นะฮะเข้าใจว่าทางHOONINSIDEคงไปนั่งฟังเขาอยู่เนี่ย คุณไพดินหรือใครที่ว่าเป็น เป็น ซี อี โอ เขาเนี่ยว่ากำลังปลูกเลยเนี่ย แบตเตอรี่รถไฟฟ้า เนี่ย ที่มันขึ้นมาเนี่ย
อืม
เอาแล้วเดลต้ามันเกี่ยวอะไรกับเขานึกว่ามันทำอะไรนะชิ้นส่วนโทรศัพท์มือถือชิ้นส่วนยานยนต์มันมาเกี่ยวดองหนองยุ่งกับตัว ชิ้นส่วนยานยนต์มาระยะหนึ่งมาพักหนึ่งแล้วนะ
ครับผม
แล้วเตรียมการในก่อนสิ้นปีเนี่ยมันไปจับมือเนี่ยกับใครการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เออแล้วก็มิตซูบิชิ
อืม
มันไปจับมือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมันจะไปพัฒนาแบตเตอรี่ รถยนต์นะเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไปทำ เออชิ้นส่วนมือถือที่ไหนอะเพราะว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่รู้เรื่องหรอกมือถืออะใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
เออเนี่ยจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมาวันนี้เนี่ย top three สามตัวนี้มากันเป็นก้อนนะมากันเป็นแพ็คนะ
อืม
แล้วตัวอื่นมันบอกว่ากูก็ลงไฟฟ้าไม่ไม่ขอกูกันด้วยมันบอกอ้าวเอามาตามมานะไปไหนไปด้วยช่วยสองบาทถึงมันก็เลยมาด้วยอย่างเออบีกงบีกริมอะไรพวกนี้มันก็บอก คนก็อาจจะงงเฮ้ยทำไมไฟฟ้า จี พี เอส ซี ไป อี เอ ไปไม่บีกริมกูไม่ไปเพราะมันบีกริมมันก็ลงโคเจนใช่ไหม
อืม
เออนอกนั้นก็เป็นโรงงานพลังน้ำคนละเรื่องมันไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้ แค่ต่อไปต้องดูกันลักษณะอย่างนี้นะดูกันเป็นเม็ดเม็ดในไม่ได้เป็นหลัก
อ๋อ
แต่ที่ว่าสร้างความผิดหวังนี่ก็คงจะหนีไม่พ้นนะฮะ ถุงมือทองคำ
อ่าครับผม
เปิดมาตอนเช้าอีลุกตุ๊บตับโดดใส่กันเขียวรึบนะ บอกว่า ระบาดใหญ่ ยังไงนี่ถุงมือยางโอ้โหไปเป็นร้อยนะ เออ ไอ้ที่โดดกันขึ้นไปตอนเช้าโดดตรงกันตอน นี่แหละตอน call market ตอนสี่โมงเย็นนะ
ครับผม
แดง ก็ขอแสดงความ ยังไงฮะแหมน่าเห็นใจครับ ประเดิมวันแรกศักราชใหม่บรรดาขาเทรด ชาวเน็ตเซนเมนต์กะจะ กำไรกินฟรีสักหน่อยนึงฮะจะฉลองปีใหม่นะ ปรากฏว่าไม่ได้ฉลองนะโดนกิน แต่ถึงจะได้เงินมาตอนนี้ไปนั่งที่ไหนเขาก็ไม่ให้นั่งแล้วนะท่านประกอบนะ
ใช่ครับผมต้องแบบว่าซื้อกลับบ้านอ่ะ
เออหลังทุ่มหนึ่งได้ปิดแล้วหลังทุ่มหนึ่งได้ปิดแล้วนะ ตอนนี้นั่งอยู่ในครัวที่บ้านได้อย่างเดียว
เอออาจารย์ครับล่าสุดมาเนี่ยนายกให้ยกเลิกมติครมให้สามารถให้นั่งกินในร้านได้ถึงสามทุ่มแล้วอาจารย์
อ้าวเอาอย่างนั้นเหรอ
อ่าเอาเป็นไงนะครับอาจารย์ล่าสุดล่าสุดมาสดๆร้อนๆเนี่ย
พอกลับกลับลำใช่ไหม
ครับผม
เออสงสัยโดนเมียด่าสงสัยโดนโดนคุณหญิงน้อง
<laughs>
คุณหญิงน้องบอกแล้วจะยังไงจะให้ไปนั่งกินที่ไหน เอ๊ะคุณหญิงน้องทำครัวที่บ้านก็ไม่ไหวนะตอนนี้ใช่ไหม
อืมครับผม
เอ๊ะนี่เราไปก้าวล่วงท่านหรือเปล่าขอไปครับ
<laughs>
ด้วยความรักดอกยิงหยอกลุงนะ อ่ะเดี๋ยวท่านประกอบมีอะไรจะหารือกันต่อเลยครับ
ครับผมแม่วันแรกปีฉลูต้องบอกเลยว่านะฉลุยนะอาจารย์นะเป็นแบบนี้ทิศทางวันพรุ่งนี้มันจะแบบว่ามันจะเขียวปั๊บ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 อย่างนี้แม่อาจารย์
อืม อืม เออ เออ มัน วัน วันนี้ก็ถือว่าเออเขียวกันมาพอสมควร เออข่าวดีคือมาช่วงนี้ยังเขียวต่อ
<laughs>
ใครที่ตกรถตกลาไว้ขึ้นรถนะพวกนี้น่ะเออ เออผมก็ไปบอกว่าโอ้รอแถวสี่ร้อยมันก็ลงไม่ถึงโดนด่าเลยวันนี้นะ
<laughs>
ตายแล้วแต่ก่อนนี่หุ้นตกนี่โดนด่าหลังๆนี่หุ้นไม่ตกโดนด่าด้วย <laughs> บอก
ขาขาขึ้นขาล่องนะ
ตกรถเลยทำไมอาจารย์รู้มันบอกรอพันสี่ ผมบอกว่าถ้าผมตกรถรอพันสี่ก็คงจะมีคนโดนด่าหลายคนอยู่เหมือนกัน ก็อ่ะเอาละมันไม่ไปถึงก็เราเราก็ค่อยขยับขึ้นมาดูนะ กรอบแนวลงแนวรับพวกนี้ก็ขยับมาเป็นแถวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะ
อืม
แนวตรงแนวต้านจากแรกก็ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะด่านถัดไปก็แถวประมาณสัก หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ
แหมนะ
เอาอยู่นะอืม
ได้ครับอาจารย์แหมเห็นเห็น
นะ โชคดีเป็นกำไรปลอดภัยในการลงทุนนะ
อาจารย์ถามอีกถามอีกถามอีกนิดถามอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง <laughs> เอออาจารย์มองดูหุ้นเนี่ยไอ้
เออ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 
จี พี เอส ซี กับ อี เอ เนี่ย อา Delta ด้วยนี่มีคำแนะมีคำแนะนำยังไงฮะอาจารย์
ผมก็มีคำแนะนำเยอะผมให้ข้อสังเกตว่าเงินมันมาทางนี้นะ
อืม
ถ้าเงินมาเงี้ยไม่ใช่เงินพวกเราหรอก เงินฝรั่งเงินกองทุนเงินกองทุนฝรั่ง
อืม
เวลามันเล่นไม่ใช่ว่าวันสองวันจบหรอกมันน่าจะ เป็นซีรีส์อยู่นะ
อืม
แนวแนวซีรีส์เกาหลีอ่ะเออมีหลายภาคอะไรประมาณนี้นะ
อ่าครับผม
ผมว่าอ่ะก็ยังพอกัน พอกันขึ้นทันก็อ่ะก็ว่าไปกับมัน จริงก็ลองไปกับเจ้ามือเขาดู เจ้ามือก็เป็นใครรู้หรือยังเลยตอนนี้ตลาดหุ้นไทย
โอ้โหจับมือใครดมไม่ได้เลยอาจารย์
เฮียหลังนี่แหละกองทุนฝรั่ง
อ๋อเฮียหลังเฮียหลังอ๋อ
เออเฮียหลัง ส่วนเฮียเก่าๆของพวกเราเลยก็เอาไว้นั่งกินกาแฟกาแฟกัน <laughs>
<laughs>
พอร์ตพันล้านสองพันล้านไม่ค่อยมีอิทธิฤทธิ์แล้วระยะหลังนี่ต้องพึ่งเฮียหลัง
อื
พอร์ตแสนล้านเออนะ
ม
พวกเราก็คอยตามเฮียหลังเข้าไปนะฮะ
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณขอบ
โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะถือว่าเป็นกูรูประจำรายการต้องบอกเลยว่าให้มุมมองให้กรอบนะในส่วนของแนวรับแนวต้านนะสำหรับ ทิศทางวันพรุ่งนี้ไปแล้วรวมถึงว่าเอ๊ะว่าเฮียหลังนะใครอยากตามเฮียหลังก็ต้องมาดูที่ตัวของ จี พี เอส ซี นะตัวของ Delta อี เอ ตรงอยู่นี้ก็ต้องมีหลายซีรีส์ต้องบอกเลยว่าอาจารย์บอกมาอย่างนั้นนะครับเรียกว่า นี่คือมุมมองของกูรูณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะมาผมขอแถมอีกนิดนึงนะครับวันนี้มี บทวิเคราะห์นะครับของค่ายฟินันเซียไซรัสนะต้องบอกเลยว่าเขามีมุมมองของดัชนีในส่วนของปีนี้นะเขาให้เป้าที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับเรียกว่าระยะสั้นนะหุ้น Value Play นะยังจะยังคง Outperform นะส่วนหุ้น Growth นะจาก valuation เนี่ยที่ถูกกว่านะซึ่งเขาแนะนำสามธีมเกี่ยวกับการลงทุนได้แก่ธีมของ Tech Stock นะซึ่งจะได้ประโยชน์นะจากโดยตรงจากโควิด สิบเก้า ที่ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคนะมีการเปลี่ยนแปลงนะสองคือ e-commerce นะจากการบริโภคที่ฟื้นตัวนะครับและการเกี่ยวกับและธีมที่สามนั่นคือรักสุขภาพ ซึ่งจะรับผลบวกจากความสำเร็จของวัคซีนและก็เทรนด์รักสุขภาพ ซึ่ง ในส่วนของ top pick เองนะซึ่งทางด้านของพี่นาเซนเซไลเองบอกต้องบอกเลยว่าให้มา แปด ตัวนะครับ ต้องบอกได้นั่นคือตัวแรกตัวของ บี อี เอ็ม นะครับ ตัวที่สอง บี ดี เอ็ม เอส นะ K-Bank เจ ดับเบิลยู ดี เจ อาร์ นะ M หรือว่า เอ็ม เค Suki นะครับ แล้วก็ ที เอ็ม ซี แล้วก็ Synnex นะครับ นี่คือ แปด หุ้นเด็ดนะของค่ายพี่เนเซเซรัสสำหรับปี สองห้าหกสี่ ครับผม นี่คือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ มาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับ นั่นคือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับ โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์คิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนต้องบอกเลยว่าวันนี้คัดสรรในวันประเดิมวันแรกนะของปีต้องบอกว่างัดมาสองตัวแจกกันสองตัวตรงๆนะ ตัวแรกนะครับตัวของพีมามารีนหรือว่า พี อาร์ เอ็ม นะตามรูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าโมเมนตัมการขึ้นต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งนะมองแนวรับที่ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ครับแนวรับถัดไปอยู่ที่ แปด บาทสำหรับแนวต้านของ พี อาร์ เอ็ม อยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกันที่ เก้า บาทนะครับซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของพีมามารีนหรือว่า พี อาร์ เอ็ม ปิดที่ แปดบาทหกสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หกสิบ สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเทคนิคสุดแซ่บตัวแรกนะส่วนตัวที่สองนั่นคือตัวของเมเจอร์นะครับเรียกว่าคุณอภิวัฒน์นี่สายตาเหี่ยวจริงๆต้องบอกเลยว่าเห็นแรงซื้อกลับนะลุ้นกลับตัวนะมองแนวรับของเมเจอร์อยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทสำหรับแนวต้านของเมเจอร์อยู่ที่ สิบสี่ สิบแปดบาทสี่สิบ สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สิบเก้า บาทนะซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของเมเจอร์ไปที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ลดลง ห้าสิบ สตางค์คิดเป็น สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือเทคนิคสุดแซ่บที่คุณอภิวัฒน์คัดสรรมานะนำมาฝากผู้ชมผู้ฟังนะบรรดาแฟนคลับนะต้องบอกเลยว่าสายเทคนิคนะต้อง เทรดตามเทคนิคนะครับตรงจุดนี้เลยว่าต้องมีระเบียบมีวินัยนะเรียกว่าตัดในเชิงของพื้นฐานออกไปนะดูด้วยกราฟกันแบบว่าเพียวๆนะครับนี่คือช่วงที่สองของรายการกล้วยหอมกับกูรูช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บมาสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับนี่คือเรียกว่าทุกๆวันจันทร์นะครับจะมีการทางด้านของทีมข่าวเองสำนักข่าววิจัยจะมีการรวบรวมนะเรียกว่ามุมมองของโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยเขามีมุมมองต่อภาพรวมทิศทางตลาดหุ้นทั้งสัปดาห์นะว่าเป็นอย่างไรพร้อมกับหุ้นเด็ดๆโดดๆนะครับเริ่มจากทางด้านของค่ายของ เค ที บี ประเทศไทยนะครับต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้แนะนำให้ถือเงินสดไปที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมองกรอบคาดว่ากรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดถึง หนึ่งพันสี่ ร้อยหกสิบ จุดนะตลาดส่วนใหญ่จะกลับมาซื้อขายปกติหลังจากหลังจากจับตานักลงทุนต่างประเทศซื้อหรือขายหุ้นไทยหลังจากความกังวลเรื่องของโควิด สิบเก้า ของโลกและไทยที่เพิ่มขึ้นนะครับเรียกว่าทิศทางของราคาหุ้นเดลต้ายังมีผลต่อดัชนีนะครับนี่คือมุมมองของ เค ที บี ประเทศไทยนะสู่ส่วนโบรกเกอร์ที่สองนะครับตัวของ Country Group นะต้องบอกเลยว่าประเมินแนวรับแรกนะที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดนะถ้าหากว่าถอยหลุดนะควรเพิ่มการถือครองเงินสดนะซึ่งนักลงทุนระยะสั้นนะครับหรือว่าแนะนำให้เก็งกำไรหุ้นถุงมือยางอย่าง เอส ซี เอ นะครับ เอส ซี จี ที นะและกลุ่มอาหารอย่างเช่นอาเซียนนะครับเอเชียนนะครับแล้วก็ ซี พี เอฟ นะคาราบาวกรุ๊ป อาร์ บี เอฟ นะส่วนประกันคือ ที คิว เอ็ม นะส่วนขนส่งก็คือ Kerry หรือว่า เค อี เอ็กซ์ นะครับนี่คือมุมมองของค่ายของ Country Group นะครับมาสู่ โบรกเกอร์ที่สามนั่นคือค่ายของโนมุระพัฒนสินนะครับเรียกว่าเขามองตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้นะครับเรียกว่ามอง sideway แล้วก็ down มองแนวต้านที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม จุดนะสำหรับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า จุดนะถึงแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด จุดนะส่วนหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้แนะนำตัวของสุภาลัย เอ็กซ์ โอ นะแล้วก็วีนิไทยหรือว่า วี เอ็น ที นั่นเองนะครับนี่คือมุมมองของสามโบรกเกอร์ที่เขามองตลาดหุ้นไทยทั้งสัปดาห์ตรงนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนคงได้รับทราบมุมมองเรื่องของภาพรวมตลาดหุ้นนะจากอาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะประธานเจ้าที่ บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทางคอร์ปอเรชั่นเรียกว่ามาให้มุมมองเพิ่มผมพูดถึงเรื่องของภาพรวมพร้อมกับเทคนิคในการเล่นหุ้นกันไปแล้วนะสำหรับในส่วนของช่วงที่สองนั่นคือหุ้นหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองต้องบอกเลยว่าฉายเทคนิคมาสองตัวแบบว่าตรงๆตรงจุดนี้นะรวมถึงเรื่องของมุมมองของโบรกเกอร์นะที่เขามองตลาดหุ้นไทยทั้งสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรายการกล้วยหอมกับคุณคงได้รับข้อมูลข่าวสารกันแบบว่าอย่างรอบด้านและครบถ้วนนะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม